สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ อะล็อคอะเลิท By บี เค BIGGULFCHANNEL วันนี้นะครับด้วยความที่ร่างกายเนี่ยอยากกินเนื้อมาก เนื่องจากทำงานก็เหนื่อยทำหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างในชีวิตแบบเยอะมาก เราก็เลยคลอดรายการใหม่ที่มีชื่อว่า อะล็อคอะเลิท By บิ๊กกิต ขึ้นมานะครับผมก็เป็นรายการที่เหมือน vlog แหละพาคนไปตะลุยกินตะลุยเที่ยว แล้วก็อาจจะมีเหมือนกับว่าเราไปตามติดชีวิตบางสิ่งบางอย่างของเราบ้างนะครับในการทำงานของเรานะ วันนี้ก็เป็น อี พี แรกของเรา เราก็จะมาทำสิ่งที่เราชอบก่อนนั่นก็คือการกิน กิน กิน แล้วก็กินนั่นเองก็คือเรียกว่าเป็นสายแบบกินมากที่สุดเลยก็คือร้านนี้เป็นร้านที่เราแบบชอบกินมาก เพราะเนื่องจากหนึ่งราคาเขาถูกมากทุกคนราคาแค่แบบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น และเนื้อคือกินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาในการกิน ก็เลยจะพาทุกๆคนนะครับ มากินย่างเนยกันดีกว่า ถ้าเป็นยังไงนั้น อยากกินแล้วใช่ไหม ไปกันเลยดีกว่าครับ ไปเลย ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ร้านย่างเนยนั่นเองนะครับผมซึ่ง ไม่ใช่ว่าเขาแบบไม่มีลูกค้าเลยเลยนะ แต่ก็คือเรามาตอนเขาเปิดร้านเลยจ้าสี่โมงตรงนะครับผม ก็จริงๆก็คือมาช่วยเขาเปิดร้านนั่นเองนั่นแหละ
มันลดเหรอพี่มันลดเท่าไหร่ ลดลดเหรอลดเปอร์เซ็นต์ จึ้งนะ
โอ้เมื่อกี้มึง react ได้ไม่เท่านี้เลย
ไม่มันเป็น react สดไงนี่มันเป็น react แบบขอบคุณครับพี่
ปลอมมาก เมื่อกี้คือก็ลองถามพี่เขาแล้วว่าเออพี่ถ้าเราคือร้านเนี้ยครับมันจะมี refill อยู่ที่ สามสิบเก้า บาท ก็เลยถามเขากลับว่า แล้วถ้าเราไม่เอา refill อ่ะจะอยู่ที่เท่าไหร่เขาก็บอกว่าจะอยู่ที่โค้กขวดละ ยี่สิบ บาท ซึ่ง refill มันก็คุ้มกว่าเพราะเราสามารถที่จะหยิบได้เรื่อยๆ แล้วก็เลยถามกลับว่า แล้วถ้าเราไม่เอา refill ไม่เอาน้ำไม่เอาอะไรเลย แล้วเอาเข้ามาเขาก็บอกว่าไม่ได้นะจ๊ะไม่ให้เอาเข้ามานะครับผม เนื้อเนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถกินตอนดิบได้นะครับผม
โอ้ยไม่ได้ไหม
ควรนะ
ไม่ได้พักก่อนไหม
ฮัลโหลโอเค
เออเขามีเนื้อเยอะมากนะ
เนื้อมีเนื้อเยอะมากก็จะมีเป็นเนื้อเสือร้องไห้นะครับผม แล้วก็มีลิปอายกับมีใบพายเนาะก็จริงๆแล้วจะบอกว่าตอนเด็กๆอ่ะ เนื้อเสือร้องไห้อ่ะเคยไปกินแบบพวกแบบ ย่างเนื้อย่างอะไรใช่ไหมแต่เขาบอกว่าแบบเอาเนื้อเสือร้องไห้ที่นึงครับที่เราตอนเด็กเราก็เข้าใจว่าเป็นเนื้อเสือจริงๆแล้วก็คือเสือเนี่ยกระโดนฆ่าน้องก็เลยร้องไห้ก็เลยไม่กล้ากินเลยจนเหมือนกับว่าเพิ่งมาเข้าใจก็ตอนโตมาแล้วตอนที่สั่งเนื้อแล้วก็ถามเขาว่าแบบอ่าไอเนื้อที่เป็นมันๆแบบเนี้ยครับเขาเรียกเนื้ออะไรเขาก็บอกว่าอ๋อเนื้อเสือร้องไห้ค่ะเป็นส่วนเสือร้องไห้ค่ะก็เลยแบบอ๋อ เข้าใจแล้ว นี่ก็คือชีสในราคา สามสิบเก้า บาทนะครับ ก็คือชีสเล็กชีสน้อยนั่นเอง ซึ่งให้มาเยอะมาก ตอนแรกคิดว่าจะแบบกระทงละน้อยนึงแบบนิดๆหน่อยๆ แต่นี่คือแบบให้มาพูนมากทุกคน คือคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะ หลายแคลเหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าวันนี้เราจะไม่สนแคลอรี่ ถ้าเราจะอ้วนเราก็จะอ้วนไปด้วยกัน ที่ที่มีปัญหาเรื่องของความอ้วนบ้างไหม
อ่า ไม่จะขายของเหรอ จะขายของเหรอ
<laughs> ไม่ที ถ้าทีอ้วนที่ต้องกินอะไรนะ
ไม่รู้กินโค้กอะ
อนาคอรี่ไง <laughs> เกลียด ขายของให้พี่สาวนิดนึงนะคะ
ก็เป็นอนาคอรี่นะครับ เป็นสูตรอ่า vegetable S ก็เป็นช่วยเรื่องของการดีท็อกซ์และขับถ่ายครับ ก็ถือว่าดีครับ กินตอนกลางคืนหนึ่งเม็ด ถ้ากินตอนเช้าก็หนึ่งเม็ด คือเลือกกินสักเวลาหนึ่งครับ เอาตามที่สะดวก
มันดีมากเลยทุกคนอนาคอรี่อ่ะแต่ถามว่าทุกวันนี้พี่สาวส่งให้กินหรือยัง ก็ตอบได้เลยว่า ยังไม่ได้กิน ทีทำไรอ่ะ
ทาแป้ง
แป้งของอะไรอ่ะ
แป้งของอ่า Intuit Men เป็นแป้งของผู้ชายนะ
อ๋อ อ่าฮะ
ก็แบบ มันก็ช่วยลดความมันอะไรอย่างเงี้ย ทาไปเรียนก็จบ
อืมผมว่าไปขึ้นกล้องเหมือนกันนะเราเนี่ย
เหรอ
ใช
ก็แน่นอน่ก็ใช้แป้งของ Intuit Men
เอ้ย <laughs> น้องชายโสดนะครับ ติดต่อได้
พักพักก่อน
<laughs> เดี๋ยวทิ้งไอจีไว้ข้างล่างตรงนี้เด้อ
ที เอส วาย ครับ underscore A M A S
นะครับ ตอนนี้นะครับก็ห้องอาหารของเขานะครับ ก็เปิดแล้วนะครับ หลังจากที่ด้วยความที่เรามาก่อน เราก็เลยอาจจะต้องรอหน่อยอะไรอย่างนี้ เพื่อที่จะเหมือนกับว่าได้กินอาหารนะครับ ซึ่งเขาก็เตรียมอาหารไม่เสร็จไงตอนนั้นอ่ะ ก็เลยแบบเออเพิ่งได้มานะครับผม ของเขาก็มีเยอะมากเลยทุกคน คือมันแบบละลานอลังงานตามาก ก็คือมีของทุกอย่างที่ใช้ในเครือหมูกระทงหมูกระทะ แล้วก็คือกุ้งเขาอะคือจัดมาให้แบบเต็มๆสดๆมากแม่ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีเป็นเหมือนกับว่าพวกนางหมูสามชั้นนางเนื้อสันต่างๆ เนื้อสไลด์ต่างๆนะ ในส่วนของผักนะครับ ก็จัดหนักจัดเต็มมาเลยนะจ๊ะ ทั้งไข่ไก่ ไข่ไก่เป็นผักตรงไหนวะ มาม่า มาม่าก็ไม่ใช่ผักเนาะ วุ้นเส้นก็ไม่ใช่ อ่ะ แครอทเป็นผักหน่อย เห็ดเข็มทอง บรอกโคลี มังฝรั่งไม่มีนะครับผม แล้วก็ไฮไลท์ของเขาเลยก็คือเนยนะจ๊ะ ไหนๆมาย่างเนยแล้วก็ต้องกินเนยกันแบบจุกๆกันไปเลย ในค่าน้ำส่วนของน้ำจิ้มของเขานะครับ ก็มีน้ำจิ้มเยอะแยะมากมาย ทั้งน้ำจิ้มพริกไทยดำนะครับ น้ำจิ้มซุกี้ น้ำจิ้มแจ่วฮอนนะครับผม แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็มีเป็นซีอิ๊วญี่ปุ่นด้วยเด้อ ที่มีทั้งแบบที่เป็นแบบไทยนะ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่แบบไทยนะครับ เป็นญี่ปุ่นนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะแบบไทยๆนิดนึงแนวเหมือนกับว่าอ่าซีอิ๊วขาวอะไรเงี้ย มีผงนัวนะจ๊ะ แล้วก็มีน้ำมะนาวนะครับผม ในตรงนี้ก็จะเป็นกระเทียมนะครับ แล้วก็มีพริกแล้วก็กระเทียมนะครับผม ซึ่งพริกกระเทียมกินกับน้ำจิ้มสุกี้คือดีมาก และยิ่งบวกรสนัวไปอีกนะ อืมชอบไปดูสูตรนี้นะครับ ได้มาจากคู่เก่าของอีฉันเองนะครับ ซึ่งเลิกกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไม่นะทุกคน ในที่สุดเราก็ได้กินแล้วนะครับผม จ้วงมันเข้าไป อ่ามันเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะทุกคน โอ้ คุณมาหอมเนยมากอ่ะ มันเนื้อมันมีความแบบหอมเนยอ่ะพอย่างเนยลงไป แล้วก็ น้ำจิ้มมันคือเข้ากับเขาได้ดีมากอ่ะโอ้โห อร่อยมากคือดีมากทุกคน กินไหม อันพี่แกกินป่ะ
เออฉันจะกินแป๊บนึง
อ่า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 
โอ้ไม่ต้อง
อ่าอ่า
อืมอร่อย
อร่อยไหม
ร้อน
เออเนาะเออร้อนไหมนะ
อืม อืม
อ๋อแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะเวลาที่น้ำมันมันกระเด็นนะทุกคนทุกคนน่ะก็จะแบบอันนี้เป็นวิธีที่เราคิดค้นเองนะเพราะว่าเวลาที่เราลงเนยไปเนยมันจะกลายมาเป็นน้ำมันแล้วบางทีอ่ะเราลงน้องหมูสามชั้นน่ะคุณน้องเขาก็จะแบบ ก็จะทำร้ายเรานิดนึงใช่ปะวิธีการที่จะทำให้เหมือนกับว่ามันไม่กระเด็นใส่เราเนาะก็คือการที่เอาผักอ่ะใส่ลงไปคือถ้าเราเอาเนื้อสัตว์ใส่ลงไปอ่ะเนื้อสัตว์มันจะมีไขมันอยู่ในสัตว์แล้วเสร็จแล้วอ่ะมันจะยิ่งทำให้มันมันแล้วมันจะเคลอะเข้าไปอีกวิธีก็คือเอาผักใส่ลงไปเลยผักบางทีก็อาจจะแบบอมน้ำมันหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เอาผักแบบพวกแบบกะลงกะหล่ำอะไรอย่างเงี้ยครับใส่ใส่ไปเพื่อให้มันแบบได้ซับน้ำมันอ่ะให้น้ำมันมันแบบออกมาอะไรอย่างเงี้ยนอกจากนี้นะทุกคนอันเนี้ยก็เป็นวิธีแกะกุ้งหลายคนอ่ะอันนี้สงสัยมานานมากที่มันกินย่างเนยอ่ะมันแกะกุ้งยังไงให้ได้กุ้งปริมาณที่แบบเยอะมากๆอ่ะแล้วใส่แบบละเลงกระทะแล้วก็เอาไข่ตอกเอาแบบอ่าข้าวโพดแล้วก็เอาชีสราดใช่ไหมจนวันหนึ่งมีคนคนหนึ่งเขาได้บอกเรา เกี่ยวกับวิธีนี้ฮะ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนค่ะพี่ตา และคนคนนั้นก็คือ อีตากล้องของเรานั่นแหละ <laughs> ไปได้สูตรนี้มาจากไหนนางที
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้เหรอเป็นความลับอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ความลับบอกไม่ได้
อ่าซึ่ง ถ้าทีไม่บอกเราก็ไม่บอกเหมือนกันแต่วิธีมันง่ายมากทุกคนกุ้งปกติอ่ะเราจะเก็บหัวไว้กินใช่ไหมเฮ้ยมันกุ้ง ค่อยบีบแล้วกันโอเคหลังจากนั้นนะครับเราตัดหัวกุ้งออกก่อนเสร็จแล้วใช่ไหมนี่ก็จะเป็นหางใช่ไหมวิธีทำคือให้เราบีบนะจ๊ะบีบหางมันไป วิ แม่ มันง่ายมากแม่แล้วก็เหลืออีกนิดนึงใช่ปะนี่ ก็แกะไปเลย แกะตรงที่เหลือส่วนบนตรงนี้นี่ไง เสร็จแล้ว ไวมากเลยดูดิ นี่นะจ๊ะหลังจากนั้นเราก็กินเอาไม่ได้เป็นคนที่แบบไม่ถูกโฉลกกับของดิบเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เอาน้องอ่ะไปวางไว้สักที่หนึ่งซึ่งตอนแรกก็งงว่าแบบทำไมเขาต้องเอาไปแบบ จุ่มๆกับบริเวณขอบด้วยเวลาแบบกินพวกชาบงชาบูจนวันหนึ่งได้ไปกินชาบูเองอ่ะถึงรู้ว่าเหตุผลที่เขาเอามันไปวางอ่ะเพราะว่าความสุขของมัน ความสุกของมันน่ะ มันความสุกที่สุกนะ สุกแบบ สุกปิ้งย่างอ่ะ ไม่ใช่สุก อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช่ ความสุกของมันคือมันจะอยู่ในขนาดที่แบบกินแล้วโอเคอ่ะ มันจะไม่ overcook เกินไป แล้วก็จะดูไม่แบบน้องจะตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ย มันจะใช้เวลาประมาณนึง แต่ว่า มันจะอยู่ในรสชาติที่แบบดีมาก จริงๆทุกคน
เออ ในช่วงนั้นอะ เล่าให้ฟัง
เป็นยังไงบ้างทุกคนสำหรับวันนี้นะครับที่บิ๊กกริดอนันทวันก็ได้พามากินนะโอ้โหเรียกชื่อเต็มยศเชียร์เรียกว่าบิ๊กกิตแล้วกันที่บิ๊กได้พามา กูตีมึง <laughs> ที่ได้พาทุกคนนะครับมาทานที่นี่ก็ ถามว่ารู้สึกยังไงมันคุ้มไหมบิ๊กว่าราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคือมันดีมากมันคุ้มมากแล้วก็ตอนนี้ใครที่มีสิทธิ์รัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเราชนะคนละครึ่งเรารักกันนะครับผมก็สามารถที่จะมาจับจ่ายใช้สอยซึ่งร้านเนี้ยเขาก็รับด้วยเด้อในสาขาลาดกระบังนะครับคือที่เนี่ยถามว่าคือพื้นที่เขากว้างมากอ่ะคือมันไม่อึดอัดแล้วก็สามารถจุคนได้เยอะคือบางทีคนเยอะก็เยอะมากแต่ว่ายังไม่เคยออกแบบรอไปนอกร้านเลยเพราะว่าเก้าอี้มีแบบเต็มแล้วแบบมีแบบเยอะมากแล้วก็ ทำมาตรการเหมือนกับว่าในช่วงที่เหมือนกับว่าไปตักอาหารเนี้ยก็จะให้สวมใส่แมสซึ่งก็จะป้องกันแบบโควิด สิบเก้า ออกมาได้ดีมากนะครับผม อร่อยมากแล้วก็อยากให้ทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะอยู่ลาดกระบังหรืออยู่บ้านใกล้เรือนเคียงที่มีร้านย่างเนยนะครับก็สามารถไปทานกันได้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันสำหรับช่วงใหม่ของช่อง BKBIGKITH Channel นะครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับบิ๊กก็ขอตัวลาไปกินก่อนละกันแล้วก็พบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย